โทภูเมศรุ่งศิระธาทัศน์ผู้ว่ากองพันทหารใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สี่ครับ
พันตำรวจตรีณรงค์รัตน์ภัทรโชติ สภ.สามโคกครับ
นาวาเอกธีรศักดิ์เพชรกรมนปทุมธานีครับ
สุพิสาเจริญเรื่องค่ะสาธารณสุขอำเภอสาม
สองอาทิตย์แล้วนะครับ แล้วก็ในระหว่างสองสามวันนี้ ท่วมมากกว่าที่ผ่านมา เพราะมีน้ำเหนือปล่อยมาบวกกับพื้นที่ของน้ำหนุนด้วยนะครับ วันนี้ในในการเตรียมความพร้อมของอำเภอสามโคกนะครับ สำหรับสูบน้ำได้ในกรณีที่มีความจำเป็นต้องสูบน้ำระบายน้ำรับท่านผู้ว่าที่มาตรวจเยี่ยมเราจะตรวจเยี่ยมในพื้นที่ตรงนี้ประมาณ สองร้อยเมตรนะครับ เป็นทางทางซ้ายมือของกระผม นะครับ เดี๋ยวเดินเท้า แล้วก็ข้าวของคงไม่ได้แจกเป็นเพียงของการตรวจเยี่ยมพี่น้องประชาชน
ลากจูงใช้ความเร็วสูงแล้วก็จะมีคลื่นแรงแล้วก็กระทบก่อบ้านเรือนประชาชนทำให้เกิดพื้นกระดานบ้านเรือนเสียหายผนังบ้านเสียหายครับ
เชษฐ์ผู้เฉลิมตระกูลครับเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองควายขออนุญาตเสริมในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองควายครับในเรื่องของมาตรการในการป้องกันและแก้ไขนะครับทางท่านผู้ว่าได้กรุณาประกาศเป็นเขตประสบภัยหลังจากนั้นนะครับเราได้มีการตั้งศูนย์อำนวยการในการแก้ไขปัญหานะครับอุทกภัยได้มีการนะครับ แจกถุงยังชีพนะครับแล้วก็ยาเวชภัณฑ์ร่วมกับรพสตแล้วก็ดูดูแลผู้ป่วยติดเตียงนอกจากนั้นนะครับเราได้มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุในการประสบภัยแล้วก็มีการอพยพนะครับโดยท่านนายอำเภอสามโคกได้มาบัญชาการก่อนที่จะเกิดสถานการณ์น้ำท่วมนะครับแล้วก็มีการอพยพย้ายผู้ป่วยไปแล้วนะครับที่ติดเตียงสองราย
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยทิ้งระยะ
ท่านผู้ว่ามาเยี่ยมครับ
ให้กำลังใจครับท่านผู้ว่าครับท่านผู้ว่ามาด้วยตัวเองเลยครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับให้กำลังใจครับ อยู่กันกี่คนครับบ้านหลังนี้ สามคนเนาะ อาหารการกิน
สวัสดีป้าสวัสดีครับ
อยู่ต้องให้ยกของอะไรขึ้นอีกไหมครับวันนี้
ท่านผู้ว่ามารับตำแหน่งเมื่อวานนี้พอทราบว่า เกิดปัญหาครับวันนี้
สวัสดีครับ
มากับท่านนายอำเภอท่านปลัดจังหวัด
อ๋อที่วิ่งมา
ครับ ของเข้าออกจะใช้เรือแต่ถ้าเป็นสะพานทางเดินเท้าก็ต้องหิ้วพอหิ้วเสร็จมันก็จะลำบากเลยผู้ว่าเป็นห่วงเป็นใยนะครับอยากจะมาดูผู้ว่ามาเยี่ยม
สวัสดีนะครับผู้ว่าปทุมนะครับมามาเยี่ยม อยู่กี่คนครับหลังนี้ครับ
สามค่ะ
สามคนนะ แล้วมีอะไรต้องให้ช่วยยกของยกอะไรขึ้นไหมครับวันนี้กำลังคนมา
ยกขึ้นหมดแล้ว
นะครับได้ครับ
ก็มาเยี่ยมเยียนถึงหน้าบ้านหน้าเรือนทุกท่านเลยนะครับตอนนี้นะครับ
นี่ก็เรื่องครับ
ตรงนี้จะต่างระดับ
อ่า
ก่อนเลยครับ
กินยาเลยนะ
วันนี้ก็คือนอกจาก
กินยา เอาอย่างนี้นะอ่ะ พิเศษสุดบ้านนี้มีแต่สาวสาว
ไม่แต่สาวๆแข็งแรงอ่ะ
แข็งอะไรเรา
เนี่ยแปดสิบเจ็ดยังแบบเนี่ยฮะ
เนี่ย เมื่อก่อนนี่สี่สาวเสียไปหนึ่งสาวเลยเหลือสามสาว
ฮะอ๋อ
อ่าแล้วลอง
อ่า
ครับพร้อมครับ
ต้องครับคุณยายครับ
ตรงนี้ต่ำ
เดี๋ยวได้รูปหล่อๆแล้วพี่หนุ่มเล็งใหญ่เลย
ตรงนี้ต่ำ
เอาที่บอกว่าทำน้ำสกัดเหรอ นั่งเรือค่ะ
นั่งนึกผ่าครับเดี๋ยวมันเข้าเข้า ลึกอยู่ครับมันลึกอยู่
ได้ครับได้ครับ
ท่านมารับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี
ไปหมดเหลือกันสองคนนะครับ อ๋อเด็กเด็กนี่เอ่อกี่ขวบกี่ สี่เดือนอ๋อฮะฮะ หลานหรือเหลนฮะ เหลนแล้วใช่ไหมดูแล้วต้องน่าจะเป็นรุ่นเหลนแล้ว แล้วเรื่องนมเรื่องอะไรพร้อม หลาน ทั้งเอ่อทาง เอ่อที่จังหวัดนะครับแล้วก็ทางอำเภอนะครับจังหวัดก็มีผมนะผู้ว่าท่านปลัดจังหวัดท่านหัวหน้าสำนักงานปภป้องกันภัยนะครับอำเภอก็จะมีเนี่ยท่านนายอำเภอแล้วก็ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
น้ำกำลังท่วมมะพร้าวกันมุมตลอดอ่ะ
ไม่ไม่มันเป็นทางเดินนะครับระวังนะแล้วมีเหล็กเส้นด้วย
ได้ครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
ไม่พ้นนะ
ไม่พ้นครับไม่พ้นครับได้ครับ
โอเค
ใช่ใช่
นี่เราพุ่งได้เลย
น้องระวัง
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมกดให้ ผู้ว่าแกะเชือกเหรอแกะเชือกทำไม
ครับครับ อยู่